นี่คือไม้ฟอร์มกอที่เราอยากได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำไม้ฟอร์มกอกันนะคะไป สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่ปูจะพาทุกคนนะคะมา นี่คือ แคคตัสเป็นเข็มเงินนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ยาวเกินไปเนาะแม่ปูก็เลยจะมา คือเราจะมาเตรียม ทำฟอร์มกอนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากเลยนะคะ ก็คือปลายฝนต้นหนาวเนาะ อากาศเริ่มแห้งลงนะคะ เราสามารถที่จะ ขยายพันธุ์แคคตัสได้ ไม่ว่าจะเป็นการกราฟ การ ตัดเพื่อให้เพื่อขยายนะคะ เพื่อเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือเข็มเงิน อันนี้คือต้นแม่นะคะทุกคน แม่ปูก็ตัดต้นนี้นะคะ จากต้นนี้มานะคะ ก็คือต้นนี้เขาจะกลายเป็นฟอร์มกอนะคะ แต่ตอนนี้ยังเล็กๆอยู่ เพราะว่าแม่ปูยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะ เดี๋ยวถ้าได้เปลี่ยนกระถางเมื่อไหร่ก็จะเป็นฟอร์มกอสวยนะคะ แล้วต้นนี้ที่เราตัดมานะคะ เขาก็รากเดินดีแล้วนะคะ แม่ปูก็จะตัดอีกรอบนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะ นี่นะคะ มีดเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ใช้มีดยาวนิดนึงนะคะ แม่ปูจะตัดตรงนี้ นะคะ ให้ตรงที่ออกแล้วนะคะ ออกตุ่ม เคลียร์กิ่งเนาะ ออกหัว ออกกิ่งแล้ว นะคะ นี่เราก็ตัด ทุกคน แม่ปูไม่ได้เอาถุงมือมานะคะ ใช้ตัวนี้แล้วกัน
รับจบหรืออย่าเสาร์อาทิตย์ ก็กรรมการบน นี่อันหนึ่งจะบ้านไม่ อยู่การจัดการ
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะเก็บไว้ให้มันแห้งเลยนะคะ แห้งประมาณสัก เดือนหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราก็จะไปล่อรากนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะแตก มาแบบนี้ค่ะ เป็นหัวหัวแบบนี้นะคะ วันนี้แม่ปูจะมา ตัดอีก2ต้นนะคะ ตัวนี้เป็น แมมไหมคะ แมม ขนแมว แม่ปูจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ลักษณะตัวนี้เวลาแตกเขาก็จะออกเหมือน ต้นนี้เหมือนกันนะคะ เนาะ มันก็จะเป็นแบบขนฟูๆนะคะ ทุกคน เรามาตัด อันนี้เราจะเปลี่ยนกระถางก็คือเล็กไปแล้วนะคะ ทุกคน เราจะเปลี่ยนกระถางก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะ ตัดให้เขาแตก ก้านใหม่ หัวใหม่กิ่งใหม่ <laughs> พูดจำไม่ได้ ให้เขาแตกก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาเปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ มันมองไม่เห็น แป๊บหนึ่ง นี่
ไปง่ายเนาะ
นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทาปูนแดงก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ปูทาปูนแดงให้ดูก่อน อันนี้ก็คือพอแบบนี้แล้วนะคะ ก็เอาปูนแดงมาทาเลย ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็ค่อย ไปล่อรากนะคะ ค่ะ โอ้ ตีลังกาเลยค่ะ เนาะ อันนี้ก็คือวิธีขยาย ง่ายๆนะคะ ให้ได้ฟอร์มกอนะคะ อันนี้อีกอันนึง
ពេក នេះជ្រួតត្រូវ
อันนี้เมมสีทองไหมคะ แม่ปูก็จำชื่อไม่ได้
អណ្ដា
เดี๋ยวแม่ปู
ល្អ ឡើង
ติดไว้ที่คลิป
ត្រូវ ពី
อีกทีนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ
ជា បើរឿងស្ថានទៅនេះបាត់
3ต้นนี้นะคะ ชื่อไม่เหมือนกัน แต่ว่า
នៅព្រា
วิธีการขยายเพื่อให้ได้ฟอร์มกอ เราทำเหมือนกันนะคะ ง่ายๆ คล้ายกันหมดเลย
បាន3ថ្ងៃ
นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศแห้งนะคะ ทำง่ายรีบทำนะคะทุกคน
ទៅ
หน้าร้อน นี่ก็ออกดอกแล้วนะคะทุกคน นะคะ
គឺប្រាប់យុទ្ធ
หน้าร้อน หน้า ร้อน หน้าหนาวทำได้นะคะ
ប្រាប់ឡៃបង
ไม้แต่ละประเภทก็
មាន វា តែរឿង
สภาพอากาศมีส่วนสำคัญนะคะ
គឺ នេះជា
อันนี้เข็มเงิน แหลมค่ะทุกคน
ក្នុងទៅម៉ែ
ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ปูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ណាថៃ ទីឡ។